สวัสดีค่ะ อ้อยอีสานพาเพลิน พามาเบิ่งกัดปลาจ้ากำลังเหน็บตีนผะแยง กัดบริเวณปลาสิสูบน้ำแล้วจ้ะ ย้านปลาเต้นออกเนาะ ก็เลยกัดปลาไว้เอาผะแยงอ้อมไปนี่ล่ะ มีเท่าส่วนเท่านี้ล่ะ จากหันไปหันก็ยังอีกบ่หลาย น้ำบกแล้วจ้า สิได้เฮ็ดนาปังแล้วบัดนี้ นาปังของเราทำทุกปี ปีนี้ก็มื้อนี้ก็วันที่ มื้อนี้วันที่ 9 พฤศจิกา เอ้ย ไม่ใช่ วันที่ 9 ธันวาพี่น้อง พูดผิดจ้ะ น้ำแกงลงคักแล้ว นี่น้ำแกงเหลือเท่านี้แหละพี่น้อง สิขาดคันแท้แล้ว น้ำแกงบกแล้วจ้า ก็เลยกัดไว้สิสูบน้ำ ย้านปลามันเต้นหนีหมด มาหาเที่ยมันมีปลาซั่นดอกว่า น้ำนี่พี่น้อง น้ำแกง อันนี้ห้วยสาธารณะจ้ะพี่น้อง นาติดห้วยสาธารณะ นากำลังสิขาดวัง โอ้ น้ำกำลังสิขาดวัง เขาเจ้าเอิ้นเนาะ แม่นบ่ ชื่อทางโน้นก็สูบนะคะ สูบน้ำใส่ข้าวค่ะ ส่วนนั้น สูบน้ำแกง สูบน้ำแกงใส่ข้าว เอาสายอันนั้นมันหลุดบ่พ่อ มันน้ำขึ้นโจกโจกจังซั่น นั่นแหม มันตั้งเป็นจังซั่นบ่ กัดปลา มื้อนี้แดดแดดเด้ น้ำแกงจ้าพี่น้อง น้ำแกง ฝากในเด้อค่ะ ฝากช่องอ้อยอีสานพาเพลิน บ่ได้เอาขากล้องมาจับ โอ้ พี่น้อง กัดปลา ย้านปลาหนีนะ ก็สิสูบน้ำต่ำต่ำ น้ำแกงหลายหลายพี่น้อง สูบน้ำแกงเด้เดี๋ยวนี้ มันบกนี่ก็สิสูบเลย กั้นน้ำขึ้น โอ้น อันจกดินขึ้นเป็นคูไซไว้ อันนี้สิกัดไว้สักก่อน อย่าทับส้นหลายหลาย มันสิบ่ถึงเด้ น้ำแกงนี่พี่น้อง น้ำแกง เหลืออยู่ 10 ไร่ บ่ทันเฮ็ด เหลืออยู่ 10 ไร่ ที่ยังไม่ได้ทำ แต่ก็น้ำลดลงแล้วก็ทำไปเรื่อยๆ วันละไร่สองไร่ ก็น่าจะเสร็จอยู่ก่อนปีใหม่หรือยังไง ก็รอลุ้นกันนะคะพี่น้อง วิถีชีวิตคนอีสานบ้านนอกค่ะ อุดรธานีค่ะพี่น้อง อยู่อุดรธานี เขตติดสกลนคร ติดสว่างแดนดินค่ะพี่น้อง ติดสกลนครค่ะพี่น้องค่ะ ติดเขตอำเภอสว่างแดนดินค่ะ ติดสงครามค่ะพี่น้อง ติดสงครามนะคะ กัดปลา เบิ่งเพิ่นกัดปลา เขาเอิ้นกัดปลา แต่ว่าเขาเอิ้นว่ากั้นผะแยงเลยพี่น้อง ภาษาอีสานเอิ้นกัดปลาบ่นี่แหม แล้วก็กั้นผะแยง กั้นน้ำ กั้นผะแยง เอาผะแยงกั้นน้ำไว้ บ่ให้ปลาหนี เขาก็เรียกกัดปลา เออ ผู้เฒ่าเขาเจ้าก็ฉลาดเว้าเนาะ กอหน่อไม้ก็มีเด้พี่น้อง จักหน่อยน้ำแกงลงนี่ เฮาก็หาหน่อไม้อยู่กอนี่ กอนั่น มีหลายกออยู่ค่ะอยู่นี่ กอนี่กอนั่น น้ำก็บ่เลิกดอก อย่างนั้นก็เพียงแอวนี่ล่ะตอนนี้ ตัวยังแอวนี่แหละค่ะ น้ำลงคักมื้อนี้ สิได้เฮ็ดนาปังแล้วพี่น้อง ดีใจแล้ว สิได้เฮ็ดนาแล้ว สูบน้ำตามตามอยู่จั่งซี้ล่ะ สูบน้ำเฮ็ดนาปัง บริเวณนาปังของเราก็กว้างขวาง ละแวกนี้ก็จะเฮ็ดนาปังหมดพี่น้อง บ้านกุดข่าค่ะ อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานีค่ะพี่น้อง เฮ็ดนาปัง เถียงไฮ่เถียงนา ดูน้ำ น้ำแก่งพี่น้อง น้ำแก่ง พ่อ พ่อ รถแมคโครจกหม่องนี้บ่ มือแมคโครจกว่าซั่นเพิ่นว่า เพราะว่าคันแทมันน้อย ปีกายคันแทน้อยก็เลยเอารถแมคโครมาเฮ็ดพี่น้อง เสียงนก น้ำลดลงแล้ว คันมันได้ลงนี่มันลงบืดๆ อยู่ ลงวืดๆ เลยค่ะพี่น้องค่ะ ข้าวก็งามแล้วล่ะพี่น้อง พาไปเบิ่งข้าวนำ ข้าวก็งามแน่แล้ว นี่ค่ะ หม่องหว่านแล้ว ข้าวกำลังงาม กำลังขึ้น เอาน้ำใส่แล้วค่ะ หม่องนี้มันเป็นน้ำซึม น้ำซึมแฮง ข้าวเกิดบ่ได้เลยหม่องนี้ เฮาสิได้สามเอา พุ้นน่ะ หม่องสามบักหลายหนึ่งพี่น้อง เบิ่งดู จังบ่ข่อย สิได้สามข้าวอย่างจังเลย เดิ่นบักใหญ่ เคิ่งงานนาพุ้นน่ะ นี่ เดิ่นบักใหญ่เลยพี่น้อง หมวดนั่นก็กำลังสูบใส่ กำลังเขียว เขียวไวคัก หว่านข้าวบ่ทันนี่พอ 2 อาทิตย์อยู่เดะนี่ อาทิตย์กว่าๆ เขียวแล้วพี่น้อง เขียวแล้ว ข้าวกำลังงามจ้า ข้าวนาปังบ้านกุดข่า อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานีค่ะ เขตติดสกล ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ